ชอบผู้หญิงตลกอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วแฮปปี้อยู่ใกล้ๆแล้วแบบเออทำให้เรายิ้มได้อะไรแค่นั้นนะครับแล้วเอาเอาจริงคือชอบผู้หญิงที่แบบอารมณ์ดีชอบผู้หญิงอารมณ์ดีชอบผู้หญิงแฮปปี้อยู่ด้วยแล้วแล้วแบบเออเราไม่ต้องเครียดหนไมไอพี่กับแอพจริงๆที่หนุ่มไม่มีเลยว่าต้องหน้าตาผิวพันวนสูงอะไรยังไงเท่าไหร่ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยดแต่ถ้าเกิดพูดถึงสิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ยจะคนรักเราอยากได้คน ดีเท่าไหนที่ความใจไปคนได้เกี่สเปคของผู้ชายไปเฟย์เป็นไงครับที่อยากเลือกไม่เคยมีสเปคเรื่องหน้าตาเลยจริงๆนะเจ้านคนดีอยากให้เป็นคนที่ใส่ดีนี่ใสดีของใบเฟิร์นคือ,อยังไงมีเจตนาที่ดีกับคนอื่นคนรอบตัวไม่จะเป็นต้องแบบกับเราหรือกับใครอย่างเงี้ยเป็นคนรักคนรอบข้างหวังดีกับทุกคนรอบตัวอเลยแค่นี้เขาเขาหลังเขาหลังเขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนรอบตัวเรา เยอะไปหมดเลยคแต่มันก็ชอบก็มันก็คือเชอบนะครับใโดยรวมก็คือผมชอบเขาไม่รู้ด้วยแต่ไงแต่ว่าสิ่งที่ชอบคือเขาเป็นคนที่ที่ห่วงความรู้สึกทุกคนยกเว้นความความรู้สึกของตัวเองอาจจะมองขามไปผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยดูแลเขาเอง